ดราม่าเดือด ยูทูบเบอร์ดัง วิจารณ์ห้ามคนใส่รองเท้าแตะ เพราะเห็นใส่แล้ว อยากกระโดดถีบ ล่าสุด ออกมาขอโทษแล้ว บอกว่าเสียใจกับสิ่งที่ทำไป จากนี้จะไตร่ตรองทุกครั้ง นี่คือคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการ ในเวอร์ชั่นออมออมครับ ไอสัตว์ ถ้ามีเวลามองเล็บตีนชาวบ้าน ก็ต้องมีเวลาศึกษามารยาทบ้างแหละ จะให้กูตื่นมา แล้วใส่รองเท้าจอแดน ไปกินข้าวมันไก่หรอ เท้าก็เท้าเรา แต่เสือกไปหนักหัวคนอื่นซะได้ เคยเห็นช้างดาว แล้ววูบไหมครับ ใครที่พูดแบบนี้ใส่เรา รับรอง ได้จัดฟันใหม่แน่นอน คอนเทนต์สะลือ อย่าให้เห็นนะ ว่าแอบใส่รองเท้าแตะออกมาเซเว่น กูจะบอกหมาหน้าเซเว่นกัดให้ ไม่อยากใส่แตะละ อยากใส่เดี่ยวมากกว่า อยากจะเอารองเท้าแตะที่ว่า ไปชุบน้ำ แล้วจิกผม เอามาตบหน้า จนกว่ารองเท้าจะแห้ง ปกติ รองเท้าแตะอยู่ติดกับเท้า แต่ไม่นาน อาจจะอยู่ติดกับหน้ามึง ถ้าตื่นแต่เช้า เจอพระเดินเท้าเปล่าบิณฑบาต จะไม่ชักตาตั้งเหรอ การแต่งตัว คือสิทธิ์ของบุคคล การแซวการแต่งตัวคนอื่น คือเสือก ขอบคุณที่อ่านค่ะ เพิ่งรู้ว่าตีนตัวเอง มันไปหนักหัวคนอื่น ตอนเห็นรูปเบอร์หน้า อยากรู้มากว่าใคร พอได้เห็นหน้าชัดๆ ก็ยังไม่รู้ว่าใคร ข้อดีของการใส่รองเท้าแตะ คือถอดไปตบปากมึงง่าย ไม่ต้องแกะเชือก รองเท้าใส่ตีนกู แต่ไปหนักหัวมึง อันนี้ก็ไม่เอา จ้า พ่อคน perfect ไปเสียทุกเรื่อง พ่อเทพบุตรตดหอม พ่อรูปหล่อ พ่อใส่รองเท้าหนังนอนสินะ ผมใส่ช้างดาว แต่ที่คอมีทองสองบาทครับ ปกติ เวลาเดิน มองหน้าคนก่อน อันนี้ผิดปกติมาก เดินมองเล็บตีนคน เดี๋ยวรองเท้าแตะน้อยๆ จะลอยเข้าเบ้าตา ใครให้มึงมองส้นตีน มึงมองนมกูนี่ สงสัยโดนวลีนี้บ่อย มองตีนแล้วเจอหน้า มองหน้าเดี๋ยวเจอตีน จิตไม่ปกติปะวะ มองแต่ตีนคนอื่น เดี๋ยวระวังตีนคนอื่นจะเข้าไปอยู่ที่หน้า จะได้มองชัดๆ ถึงเล็บจะดำ แต่ก็ขาวกว่าจิตใจคนที่เหยียดก็แล้วกัน